ครับ อันนี้เป็นตอนที่สองนะ ตอนที่สองก็ ที่เราฟ้องเจอสัญญาณ Air โฟ ใช่ไหม
ครับ
ต่อไปเราจะลบข้อมูลก็ไปที่ Clear Trouble Code เห็นไหมครับ คลิกเลย อันนี้เปิด Switch on ไว้ใช่ไหม มันก็บอกว่าบอกว่าอะไร
ดูอยู่วันคุณต้องการ
Do you want to erase ใช่ไหม กุญแจเครื่องยนต์นะ
On
เป็นยังไง on อยู่ไหม
On
เออ erase yes ตอบ yes ไป มันบอกว่า erase successful เรียบร้อยแล้วใครยัง ก็กดตกลง ไปสตาร์ทเครื่องที่ทีนี้ สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่อง อ่า ไฟรูปเครื่องยนต์นะครับเมื่อกี้เห็นไหมครับไฟรูปเครื่องยนต์ที่โชว์มันก็จะหายไปเห็นไหมฮะ ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์หายไปแล้วเรามาฟังเสียงเครื่อง เครื่องเมื่อกี้มันจะเอกหน่อยใช่ไหมเครื่อง เอกหน่อยอันนี้เครื่องก็เป็นปกติใช่ไหม อันนี้ก็คือวิธีการใช้ตัวนี้นะ ร้อน ร้อน X สี่สามหนึ่งนะตอนนี้เขาขายกันอยู่เท่าไหร่นะ
สองหมื่นแปด
ฮะ
สองหมื่นแปดครับ
อ่าตอนนี้ เขาขายอยู่ที่ประมาณสองหมื่นแปดนะครับเครื่องตัวนี้เราก็หาซื้อมาใช้กันนะครับผม อ่าคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้ครับ อ่าโอเคทีมงานของเรา อยู่ใต้ต้นไม้วันนี้ขอบคุณครับผม